ข่าวแรกวันนี้เริ่มกันที่นักแสดงสาวสวยสุดฮอตอย่างเบลล่าราณีนะคะ ที่ล่าสุดเนี่ยเธอก็ขอออกมาเคลียร์ชัดค่ะ ว่าไม่เคยมีปัญหาอะไรกับพี่แอนทองประสมนะคะ หลังจากที่ถูกชาวเน็ตจับผิดเพราะว่าไม่เคยเห็นว่าร่วมงานกันเลยค่ะ ล่าสุดนางเอกสาวเบลล่าราณีขอโต้ข่าวเกาเหลากับผู้จัดแอนทองประสมนะคะ หลังจากที่ชาวเน็ตตั้งกระทู้ถามเลยว่าทำไมไม่เคยเห็นว่าร่วมงานกันเลย โดยเธอก็ได้ชี้แจงนะคะ บอกว่าทางพี่แอนเนี่ยก็เคยทาบทามงานเข้ามา แต่คิวเธอเนี่ยไม่ได้ค่ะ ตอนที่ปฏิเสธไปก็เชื่อว่าอีกฝ่ายจะเข้าใจ ยืนยันว่าไม่เคยมีปัญหาอะไรกันแน่นอน ส่วนตัวเนี่ยก็ชื่นชอบแล้วก็ยกให้พี่แอนเป็นไอดอลในเรื่องของการแสดงอยู่แล้วด้วยค่ะ ถ้าเกิดหากมีการทาบทามอีกครั้งก็ยินดีรับทุกบทบาท วอนอย่าดึงไปเป็นประเด็นดราม่าจะดีกว่าค่ะ
ไม่มีอะไรคือความจริงประเด็นเนี้ยไม่น่าเกิดขึ้นด้วยซ้ำถ้าทุกคนได้ดูสัมภาษณ์เบลอะเบลก็จะพูดบ่อยมากๆว่าแบบพี่แอนเป็นไอดอลของเบลแล้วก็เป็นแบบนักแสดงที่เบลชื่นชอบมากๆพี่แอนอะมีติดต่อเข้ามาหนึ่งครั้งระยะเวลาด้วยคิวหรือว่าปัจจัยหลายๆอย่างก็เลยทำให้ครั้งนั้นไม่ได้ร่วมงานกันไม่มีอะไรเลยรักพี่แอนมากค่ะ <laughs> คือถ้าคิวได้หรืออะไรต่างๆเงี้ยก็พร้อมอยู่แล้ว